สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้หยิบเรื่องเล่าของพี่นิ้วโป้ง FundamentalVI ที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องผ่านไปให้ได้ในวันที่ 4 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาค่ะ อาจจะช้าไปหน่อยแต่ว่าถือเป็นเรื่องเล่าที่ย้อนไปตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้งพุทธศักราช 2540 มีอะไรที่รอดพ้นมาได้บ้าง และเราควรทำอย่างไรหากเผชิญกับวิกฤต แน่นอนว่าวิกฤตเดียวที่จิมเจอก็คงเหมือนหลายๆท่านที่เจอในขณะนี้นั่นก็คือวิกฤตโควิด -19 ซึ่งเราก็ยังคงอยู่ในสมรภูมิรบนี้ ธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กที่สายป่านไม่ยาวพอต่างก็ล้มหายตายจาก อะไรที่ไม่ไหวแม้แต่คนที่สายป่านยาวๆ เขาก็ยังต้องตัดใจตัดเนื้อร้ายทิ้งก็มี ยิ่งคนทั่วไปที่หลายคนอาจจะเรียกว่ารากหญ้าแทบไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะวิกฤตโควิด -19 ได้กัดกร่อนทำลายระบบฐานรากจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว ดูได้จากอะไร ดูได้จากข่าวไงคะจำนวนคนตกงานที่เพิ่มขึ้น เด็กจบใหม่หางานยากขึ้น และคนที่ยังมีงานทำก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจะตกงานตอนไหนค่ะ ยิ่งเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ด้วยที่สำคัญที่สุดไม่มีใครตอบเราได้ว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ตอนไหน ซึ่งจิมก็ได้แต่หวังว่าจะผ่านพ้นไปได้ในวันนี้พรุ่งนี้ได้ยิ่งดีเลยค่ะ เอาละค่ะกลับเข้าเรื่อง ดังนั้นสิ่งที่เราควรเรียนรู้จากวิกฤตครั้งก่อนเพื่อได้มุมมองการใช้ชีวิตต่างๆได้ คนที่จะมาตอบคำถามได้ดีก็คือคนที่คลุกฝุ่นในเหตุการณ์ครั้งนั้น นั่นก็คือพี่นิ้วโป้งหนึ่งในผู้รอดพ้นจากวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ วิกฤตต้มยำกุ้งครบรอบ 24 ปี เริ่มอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2540 ไม่ได้เกิดและดับในปีเดียวในความทรงจำของผมมันกินเวลาลากยาวไปอย่างน้อย 4 ปี คือปี 40 41 42 และ 43 ช่วงนั้นบางคนถึงกับเรียกมันว่าปีมรณะ เผาหลอก เผาจริง และลอยอังคาร วิกฤตการเงินทำลายภาคธนาคารไฟแนนซ์ อสังหา และบริษัทใหญ่ๆที่ว่ากันว่าเน่าจากยอดลามถึงกลางลำต้น โครงสร้างทางการเงินที่เราท่านทราบกันดีมาจากเงินกู้ก็คือ debt และเงินกู้ก็คือ equity ในปี 40 บริษัทใหญ่เกือบทุกแห่งในไทยมีการกู้เงินนอกมาทำธุรกิจในไทย เพราะดอกเบี้ยต่ำกว่ากู้เงินในประเทศมาก หรือมีหนี้สินในสกุลดอลลาร์ ตอนนั้นไม่รู้จักหรอก exchange rate risk ความเสี่ยงค่าเงิน เพราะยังไงมันคือ 25 บาทเท่ากับ 1 ดอลลาร์ แต่พอประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ทุกบริษัทที่มีเงินกู้นอกมาเนี่ยคือชิบหายเลย อยู่เฉยๆหนี้มันโตขึ้นเท่าตัว ถ้านึกภาพไม่ออก ลองนึกว่าถ้าพรุ่งนี้คุณตื่นขึ้นมาหนี้สินที่มีอยู่เอา 2 คูณ ความรู้สึกจะยังไหวไหม แถมภาคการเงินยังวิกฤต มีแบงค์ล้ม มีปิด 56 Finance ระบบการเงินปั่นป่วนธาตุไฟแตกดอกพุ่งหนี้เสียบาน แบงค์ไม่กล้าปล่อยกู้เพิ่ม บริษัทใหญ่ตอนนั้นก็เช่นกันหนี้สินโตขึ้น ขาดทุน สุดท้ายบริษัทก็ต้องลดต้นทุนอย่างบ้าคลั่งไม่งั้นเจ๊ง และการลดต้นทุนที่เร็วที่สุดก็คือ การหยุดลงทุนเพิ่ม ตัดค่าใช้จ่ายและลดจำนวนพนักงาน ในช่วงเวลา 4 ปีแห่งความปั่นป่วน ผมอยู่ในช่วงวัยเบญจเพสอายุ 25 ปี เริ่มทำงานปี 2539 และได้เป็นสักขีพยานในช่วงวิกฤตที่ทุกอย่างต้องรัดเข็มขัด เห็นคนร่วมยุคสมัยตกงานจำนวนมาก ภาพที่เกิดขึ้นกับออฟฟิศจำนวนมากในกรุงเทพคือ ผู้บริหารต้องลดเงินเดือน ระดับปฏิบัติการไม่มีการขึ้นเงินเดือน โบนัสไม่มี สภาพในออฟฟิศปิดไฟเป็นแถบๆ กาแฟและชาวางไว้แค่วันละ1ชั่วโมงตอนเช้า โปรเจกต์ไหนยุบไม่มีงานก็เอาคนออกไปเลยทั้งทีม ข่าวรุ่นเพื่อนรุ่นพี่ตกงานมาเรื่อยๆ งานดีๆ งานใหม่ๆ เป็นอะไรที่หาโคตรยาก เด็กจบใหม่ไม่มีงานทำ เด็กเพิ่งจบทำงาน 2-3 ปี สมัครงานใหม่กี่ที่ก็ไม่มีใครเรียกสัมภาษณ์ บัณฑิตจบใหม่อย่างน้อย 3 รุ่น มีคนที่ต้องออกจากสาขาวิชาที่จบแบบถาวรทั้งชีวิตไม่น้อย เพราะจบมาไม่เคยมีโอกาสได้ทำงานตรงสายเลย รุ่นพี่อายุ 27-35 ปีหลายคนก็หนัก เพิ่งซื้อบ้านเพิ่งซื้อรถ แน่นอนว่ายังผ่อนไม่หมด บ้างหาทางขายเท่าทุน บ้างขายเท่าหนี้ บ้างงดแต่งงาน บ้างปล่อยรถโดนยึด บางคนย้ายโรงเรียนลูกไปที่ถูกกว่า เพราะรายได้บางเบาดุจขนนก แต่รายจ่ายหนักแน่นดังขุนเขา เหตุการณ์แย่ลง หน้าหนังสือพิมพ์มีแต่ข่าวร้ายๆอยู่แรมปี สถานการณ์เมื่อ 24 ปีก่อนดูเหมือนจะกลับมาหลอนคนไทยอีกครั้ง ผมพอจะเข้าใจคนหนุ่มคนสาวรุ่นใหม่ที่อยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ต้องมาเจอสถานการณ์โควิดและบ้านเมืองแบบนี้ ผมเชื่อว่าในบางขณะจิต คุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง และรู้สึกแย่กับตัวเอง อยากจะบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะ มีคนจำนวนมากที่เป็นแบบนี้อยู่ และกำลังพยายามดิ้นรนอย่างเต็มที่สุดแรงทั้งกำลังกายและใจ และวิธีที่จะผ่านมันไปได้ก็คือ สู้ๆสู้ๆกับความคิดลบทั้งหมดในหัว อย่าคิดด้อยค่าตัวเอง เรามีประโยชน์เสมอกับที่ที่ต้องการ เพียงแต่ช่วงนี้อาจต้องหานานหน่อย สู้ๆไปทำงานอะไรที่พอมีรายได้ไปก่อน อย่างน้อยสร้าง skill หาเงินเพิ่ม สู้ๆไม่ยอมหยุดหาโอกาสที่ดีคู่ควรกับตัวเราอย่างไม่ย่อท้อ เชื่อว่ามันมีอยู่จริง ในเดือนสิงหาคม 2543 ผมกลายเป็นคนว่างงานเต็มตัว ช่วงเวลานั้นผมยอมรับว่ากลุ้มใจมาก ญาติผู้ใหญ่มาที่บ้านเจอผมก็จะถามว่าทำไมสายแล้วยังไม่ไปทำงาน ก็ไม่รู้จะตอบยังไง ตอนนั้นพยายามคิดอย่างหนัก คิดว่ายังไงก็ต้องดิ้นรนหารายได้มา 1. ให้เกินค่าใช้จ่ายกินอยู่ของเรา 2. ส่งค่าเรียนป.โทให้ตัวเองได้ ผมไม่อยากเป็นลูกชายที่เรียนจบแล้วยังต้องขอเงินพ่อแม่ ขอแค่2เรื่องนี้ ผมยินดีต่อสู้ดิ้นรนกับชีวิต อะไรทำแล้วได้เงินทำหมด ก็คือตั้งจิตว่าสู้ๆนั่นแหละ เลิกคิดว่าเป็นวิศวกร เลิกคิดว่าเป็นนายช่าง ไม่มีอาชีพสูงต่ำอีกต่อไป อาชีพที่ดีที่สุดคือสุจริตและทำเงิน ไปทำโครงการติวเตอร์หลังมหาลัยแห่งหนึ่ง5 เดือน สุดท้ายโดนโกงไม่ได้เงิน ไปรับจ้างทำการบ้าน รับจ้างทำเคส รับจ้างทำ Take Home Exam และอีกสารพัดรับจ้างให้นักศึกษาป.โท ปริญญาโทบริหารที่มีเงินแต่ไม่มีเวลาทำติวเตอร์และส่งติวเตอร์ม.ต้นม.ปลายมหาลัยป.ตรี และอื่นๆอีกมากมาย หากถามว่าท้อไหม ก็ตอบเลยว่ามาก แต่มันก็ต้องทนไง ช่วงนั้นไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันไม่กล้ามีความรัก รู้สึกอะไรอะไรมันติดขัดไปหมด ดิ้นรนอย่างนั้นอีกเกือบปี เทพีแห่งโชค เริ่มเข้าข้าง ประเทศไทยที่ใครเขาว่าเน่า เอาจริงๆก็ผ่านต้มยำมาได้ ปี 44 เศรษฐกิจเริ่มฟื้นในหลาย sector อาชีพการงานเริ่มมีกลับมา ผมได้งานกับบริษัทข้ามชาติ ช่วยชุบชีวิตกลับมาในเส้นทางอีกครั้ง ตั้งใจทำงานเรื่อยมากับอีกหลายที่หลายแห่ง ตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาท อะไรที่เป็นการลงทุนระยะยาวเราเต็มที่ ประกันชีวิตกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ LTF RMF SSFX ออมหุ้น ซื้อหุ้นซื้อบ้านซื้อที่ดินเป็นต้น ทั้งหมดนี้เน้นลงทุนซื้อทางเดียว การถือเงินสดไว้มากไปทำให้ใจร้อน เพราะชีวิตเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน อันนี้คนรุ่นผมจะทราบดี ผมจึงอยากส่งกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังลำบากค้าขายไม่ดี หรือมีปัญหาในการงานเงินเดือนลด หรืออาจจะต้องหมดอนาคตต่อตำแหน่งหน้าที่ที่มีอยู่เร็วๆนี้ รอบต้มยำกุ้งไทยแย่หนักมาก ผมเคยตกงานอยู่กลางวิกฤต เคยมองไม่เห็นทาง สุดท้ายประเทศก็กลับมาได้ในเวลา 4 ปี ก็ยังเชื่อลึกๆเหมือนเดิมว่า รอบนี้ประเทศไทยควรจะกลับมาได้เหมือนกัน พวกเราจะรอดถึงวันนั้น รักษากำลังใจ ยืนระยะกันไว้ให้ได้ถึงรุ่งเช้าครับก็จบไปแล้วนะคะสำหรับมุมมองของพี่นิ้วโป้ง FundamentalVI ทุกท่านสามารถไปติดตามใน Facebook ของพี่นิ้วโป้งได้ค่ะ จิมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ รู้ว่าเหนื่อย รู้ว่าท้อ รู้ว่าไม่ไหวแล้ว แต่ทุกอย่างจะต้องผ่านไปให้ได้ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ท่านไม่ได้สู้อย่างโดดเดี่ยวอย่างแน่นอนเลยค่ะ จิมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านแข็งแรงปลอดภัย ห่างไกลจากโควิดค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ